ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับบุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ วันนี้วันศุกร์ครับตรงกับวันที่สิบสามสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะล้อมวงเข้ามาล้อมวงเข้ามา รายการข่าวตลาดล่างรายการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดา อ่ะคุยเรื่องนี้นิดนึง นะเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะพลาด เกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคน บอกให้ฟังนิดเดียวเท่านั้นล่ะครับ เพราะ ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่เกิดก็เอาภูมิต้านทานในบ้านก่อน จะได้ไม่ต้อง เสียญาติพี่น้องพ่อจากแม่แม่จากพ่อลูกจากหลานสร้างภูมิต้านทานตัวบุคคลก่อน และที่ผมบอกว่าเบต้ากลูแคนมันสร้างได้มันเป็นผลงานของนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ หลายมหาลัยนะครับอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์อะไรต่างๆเนี่ยเขามีรายงาน เป็นผลการวิจัยถึง ยี่สิบถึงสามสิบ รายงานมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว เมืองไทยมันเพิ่งเข้ามาประมาณสักสิบปี ตอนนั้นนะผมซื้อมาซื้อมาจากสหรัฐอเมริกา ขวดละ สี่พัน บาทนะครับเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดไปจัดจำหน่าย มันแพงอ่ะขวดละ สี่พัน บาทแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วเพราะสั่งวัตถุดิบจากสหรัฐอเมริกามาบรรจุในนี้ มีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยครับสะดวกสบาย สบายใจหายห่วงและไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายเพราะเบต้ากลูแคนไม่ใช่สมุนไพร ไม่ใช่ยาเคมี มันเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังที่ดีที่สุดและมันสร้างสารหนึ่งสามกลูแคนหนึ่งหกกลูแคนมันไปสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่เขาเรียก macrophage macrophage นะมันไปสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่ไขสันหลังไอ้ตัวเนี้ยตัวจับกินเชื้อโรคเชื้อราไวรัสปรสิตมันจับกินหมดแล้วครับ มามันฆ่าเขาเรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตมันฆ่าตัวนี้นี่คืองานทางวิชาการ นะแต่ว่า ผมก็ดูมาหลายปีแล้วและก็ และก็รับประทานไอ้ตัวนี้นะครับและโดยเฉพาะหลายท่านถามว่า ยี่ห้ออะไรผมก็เลยบอกซะเลยว่าเบต้าวัน ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับเราขายทาง online เท่านั้น เราขายทาง online เท่านั้นเบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างอ่ะโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่บริษัทเขาได้ ทีนี้ ก็ มาทำนายทายทักกันมาช่วยกันคิด มาช่วยกันทำนายว่าจุดจบของประยุทธ์จะอยู่ตรงไหน จุดจบเขาจะอยู่ตรงไหนจบแน่นอนยังไงก็ต้องจบไม่ช้าก็เร็วแต่ผมมั่นใจว่าเร็วๆนี้แหละ จุดจบทำไงหนึ่งลาออก สองยุบสภา สามถูกรัฐประหารสี่เอาเตาอั้งโล่ ลมควันตาย ห้าลี้ภัยทางการเมือง คิดกันเล่นๆว่าจะพบจุดจบเมื่อไหร่อะไรยังไง ผมเองไม่ได้แช่งอีฮะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นลางบอกเหตุผมเตือนแล้ว ว่าอย่าเข้าไปใกล้เมียนมา ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นสงครามกลางเมืองไม่อยากจะยุแยงตะแคงรั่วใครแต่อยากให้บ้านเมืองมันไปข้างหน้าด้วยความเรียบร้อยด้วยความเจริญรุ่งเรือง เมื่อผู้นำชุดปัจจุบันเฮงซวยแล้วมันก็ต้องหาผู้นำใหม่ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่ตามกฎหมายนู่นนี่นั่น ความบกพร่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเพราะอะไร เพราะการบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหม ทุจริตคอร์รัปชันมีไหม มีไหม ผมถามอย่างนี้นะครับมีไม่มีผมไม่รู้หรอกแต่พี่น้องประชาชนเขารู้กันดี ว่าถ้ามันไม่มีความบกพร่อง คุณจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่ว่าเหมาเข่งทำไม นักการเมืองในอดีตเนี่ย ทำผิดพลาดเนี่ยเคยติดคุกก็มีเยอะ มีเยอะผมยกตัวอย่างให้ฟังคุณรักเกียรติสุขธนะขออภัยท่านด้วยท่านได้เสียชีวิตไปแล้วตอนหลังไปบวชเป็นพระ อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขฮะ ติดคุกอยู่หลายปีแล้วก็ แล้วก็พ้นโทษมาก็ ก็มาบวชเป็นพระตอนหลังก็ไปอยู่ทางทางเหนือใช่ไหมทางพะเยาหรือทางอะไรผมไม่ทราบ แล้วก็ได้ไปมรณภาพที่นั่น คุณบุญทรงเรื่อง เรื่องข้าวเรื่องเครื่องอะไรก็ยังอยู่ในคุก นะแล้วก็อีกหลายคนอดีตรัฐมนตรีเกษตรคุณชูชีพหาญสวัสดิ์คุณวิทยาเทียนทองเลขานุการรัฐมนตรีเกษตร ก็อยู่ในคุกไม่ทราบตอนนี้ท่านพ้นโทษออกมาหรือยัง หลายคนที่เป็นนักการเมืองติดคุกแต่ไม่เคยที่จะออกพรกนิรโทษได้ตัวเอง แต่นักนักนักปฏิวัติหรือว่านักอะไรนักยึดอำนาจ เผด็จการเนี่ยเขาจะเป็นคนกลัวครับ ยึดอำนาจเสร็จแล้วเขา ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองเมื่อปีห้าเจ็ด พอตอนนี้ ทำผิดพลาดอีกเรื่องวัคซีน แต่ก็อ้างว่าเพื่อผู้ช่วยหมอเพื่อช่วยพยาบาลเพื่อช่วยบุคลากรส่วนหน้า มีหมอมีพยาบาลบุคลากรส่วนหน้าเขาบอกเฮ้ยไม่เอากูไม่เอา เราทำโดยสุจริต แต่คนที่อยู่เบื้องหลังการไม่สุจริตก็มีหมอบางคนเท่านั้นมีคนที่เป็นหมอที่คลุกคลีอยู่กับ ฝ่ายบริหารเท่านั้นที่บกพร่อง ซึ่งมันเหมารวมเหมาเข่งเหมารวมไปทุกผู้บริหารผู้ใช้นโยบายด้วย ไอ้อย่างนี้ประชาชนเขาก็ลุกคือเขาเขาก็เขารับไม่ได้ครับ เขารับไม่ได้ ถ้าคุณบริหารบ้านเมืองโดยสุจริตคุกไม่มีหรอกครับศาลคงไม่เอาแต่ถ้าไม่สุจริต ที่ปล่อยให้คนตายห้าหกพันคนเนี่ย ว่ามันเป็นความบกพร่องไหม ทำไมไม่ซื้อวัคซีนที่มันสามารถที่จะ ป้องกันชีวิตคนได้มากกว่านี้ ทั้งๆที่เขาก็มีขาย แต่ดันไปซื้อวัคซีน ที่มันไม่สามารถจะคุ้มครองชีวิตพี่น้องประชาชนได้ ถึงขนาดบริษัทผู้ผลิตเขาบอกว่ามันมีผล มันมีผลมีคุณภาพแค่ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่วัคซีนอย่างไฟเซอร์มาโดน่าอะไรต่างๆเนี่ย โมเดอร์นาโมเดอร์นาซึ่งมันก็มีผล แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอมาเมื่อวานเนี่ยเขาบอกไปฉีดเข็มสามคือมันมั่วเข็มแรกฉีดไอ้นี่เข็มสองฉีดไอ้นี่ booster ฉีดเข็มสามไฟเซอร์เขาบอกเมื่อวานมีตายผมดูข่าวเมื่อกี้นี้ นั่นก็ความมั่วคือ คือยังไม่มีการรับรองอย่างเป็นทางการจากผู้ มีความชำนาญหรือว่านักวิทยาศาสตร์การแพทย์ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่ทุกข์หนักก็คือว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะลูกๆหลานๆเด็กๆที่ออกมาประท้วง มันบานปลายไปกันใหญ่ครับ บานปลายไปกันใหญ่ บางคนก็ถูกจับเข้าคุก ผมถึงบอกวันนี้อยากเล่าให้ฟังอ่ะว่ามึงกับกู เปรียบเสมือนว่านี่ภาษาชาวบ้านนะไม่มึงก็กูมึงกับกูสู้คนละฝั่ง จับแหลกแล้วแจกคุก จับแหลกแล้วแจกคุก ทั้งๆที่เขาเนี่ยออกมาทำความดีไหม และอีกฝั่งหนึ่งนะใช้ภาษีอากรของประชาชน นะใช้รถดับเพลิงความ น้ำความเร็วสูงผสมสารเคมีฉีด นะใช้กระสุนยาง อีกฝ่ายก็อารมณ์โมโหครับ ถามว่า ถามว่าผู้ประท้วงซึ่งเป็นเด็กๆวัยรุ่นซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเนี่ย เขาล้มประยุทธ์ลงได้เนี่ย เขาจะมาเป็นรัฐบาลได้ไหม ถามว่าอานนท์จะมาเป็นนายกไหมลุงประภัสราออกไปเป็นนายกไหมน้องมายเป็นรัฐมนตรีได้ไหมเพนกวินจะเป็นรัฐมนตรีอะไร ทุกคนที่ออกมาเนี่ย มีแต่ความสูญเสียมีแต่โดนทำร้ายมีแต่โดนยิงมีแต่โดนปืนลูกยางมีแต่โดนไอ้ไอ้สารเคมีจากน้ำด้วยอารมณ์โมโหของเด็กพวกนี้ครับ ผมถึงบอกทำไมไม่คุยกัน มันมีเรื่องเรื่องอะไรเป็นเป็น เป็นสารเตือนใจจากเพนกวินครับผมอยากอ่านให้ฟังก่อนแต่เดินเข้าคุกเมื่อวานซืนนี้ เพนกวิน เขาทำแถลงของเพนกวิน ส่วนหนึ่งของคำแถลงของเพนกวินในห้องพิจารณาคดีที่เก้าศาลจังหวัดธัญบุรี ก่อนที่จะถูกขัง เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา เพนกวินว่างี้ครับ ผมอยากเรียนต่อศาลที่เคารพว่า ผมอยากให้ศาลเข้าใจถึงสิ่งที่ผมและเพื่อนๆเรียกร้องต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ พวกผมไม่มีใครที่อยากจะติดคุกติดตารางหรือต้องสูญเสียอิสรภาพ พวกผมก็อยากกลับไปเล่าเรียนหนังสือดูแลพ่อแม่และครอบครัว แต่ศาลที่เคารพครับ ถ้าเราไม่โกหกตัวเองสังคมไทยทุกวันนี้เป็นอย่างไร เราเห็นคนตายข้างถนน เราเห็นครอบครัวที่พ่อแม่ต้องพรากจากลูกเล็กด้วย ต้องพรากจากลูกเล็กๆด้วยภัยร้าย จากโรคระบาด ซึ่งเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาล พวกผมและเพื่อนๆต้องการความเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในสังคม ผมไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวของผมเท่านั้น สิ่งที่เราต่อสู้เรียกร้องก็เพื่อทุกคนเพื่อครอบครัวของท่านผู้พิพากษาเพื่อครอบครัวของทุกๆคนในห้องพิจารณาคดีนี้ และแม้แต่เพื่อครอบครัวของตำรวจที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีนี้ ซึ่งพยายามจะเอาผมและเพื่อนเข้าไปอยู่ในคุกตาราง พวกผมต้องการการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าของสังคมไทย ไม่ว่า ท่านจะตัดสินอย่างไร ขอให้รู้ว่าสิ่งที่พวกผมต่อสู้อยู่นี้ ก็เพื่อทุกๆคนได้มีชีวิตที่ดีกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เพนกวินแถลงในศาลธัญบุรีเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา ผมไม่ทราบว่าคนที่นั่งฟังเนี่ยจะเข้าใจมันหรือไม่ แต่สำหรับผมเยาวชนคนรุ่นหนุ่มสาวอย่างเพนกวินและเพื่อนๆของเขาเนี่ย เป็นความหวังเดียวของผม ที่ถ้าพวกเขาทำงานของเขาสำเร็จตามที่ปรารถนาเราคงไม่ต้องมานั่งดูข่าวสรยุทธ์ทุกเช้า ว่าเมื่อวานนี้มีคนตายกี่คนตายข้างถนนเท่าไหร่ฆ่าตัวตายเท่าไหร่หรือมีเด็กกี่คนที่ต้องขาดพ่อขาดแม่ ตอนเดินออกจากศาลผมเปลี่ยนความคิดแล้ว ผมไม่หวังและไม่สนใจที่เขาชนะคดีที่ถูกกล่าวหาอีกแล้ว ผมอยากให้การต่อสู้ของของเพนกวินและเพื่อนชนะในเร็ววันไม่ว่าจะมีคำพิพากษาของศาลหรือไม่ก็ตาม นี่คือคำแถลงของเพนกวิน ที่พูดอย่างนี้ผมเอาอีกมุมหนึ่งมาพูด แต่อีกมุมหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของเขา แต่ทำหน้าที่เกินเลยความเป็นรัฐบาลไหม คุกคาม อิสระเสรีภาพ ใช้อาวุธยุทธยุทโธปกรณ์ ในการปราบปรามม็อบเกินไปหรือไม่ นี่เป็นคำถามซึ่งคนสงสัยกันมาก ในตอนนี้ คนสงสัยกันมาก ผมถึงบอกว่ามึงกับกูอยู่คนละฝั่งจับแหลกแล้วแจกคุก ทำไมต้องคนละฝั่งล่ะครับ เราเป็นคนไทยน่าจะร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อแก้ปัญหาของชาติมีคนพูดอย่างนี้แต่ข้อเท็จจริงมันทำไม่ได้ ให้ประยุทธ์ลองมาแล้วเจ็ดปีกว่า เมื่อคุณทำไม่ได้คุณก็ออกไปหาคนใหม่ เมื่อคุณยังอยู่ พี่น้องประชาชน ที่เขาถูก พวกคุณบริหารเนี่ย ล้อมกรอบมาเนี่ยยากจนข้นแค้นอย่างไง วันนี้จะมีใครตายวันนี้จะมีใครป่วยเพิ่มขึ้น มันใกล้หลักล้านเข้าไปทุกทีแล้วคนติดเชื้อโควิด ใกล้หลักล้านเข้าไปทุกทีแล้วคนติดเชื้อโควิด และ การตายของพี่น้องประชาชนจากไอ้เชื้อโรคกระจอกที่คุณบอกเนี่ย มันเกือบ หกพัน ศพ หกพัน ชีวิตแล้วพี่น้องทั้งหลาย นี่คือความทุกข์ ความทุกข์ของกลุ่มที่เขาออกมาประท้วงเขาเรียกร้องวัคซีน เขาเรียกร้องวัคซีนแต่เขาได้กระสุนปืนยางไปแทน เขาได้น้ำสารเคมีที่ฉีดรดราดเขา เขาเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยเขาอยากเห็นชีวิตที่ดีกว่าอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เกินเลยเนี่ย เกินเลยจากการกระทำของกลุ่มม็อบเนี่ยผมเข้าใจนั่นคืออารมณ์ แล้วก็เผานู่นเผานี่จะเผาจริงหรือใครสร้างสถานการณ์ผมไม่รู้ ไปทุบนู่นทุบนี่นี่คือความโกรธโกรธเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งยิงกระสุนยางปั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 งบาดเจ็บมั่งอะไรมั่งนี่คือการปะทะกันซึ่งมันไม่ควรจะเกิด ผมถึงบอกอะผมยังชอบใจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านบอกว่าท่านเป็นนายกกับผมจะไปคุยกับเด็กเลย เดินไปคุยเลยเอาไงกันเอามานั่งคุยกันเราคนไทยด้วยกัน ความคิดตรงกับผม ผมก็บอกว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเข้าไปคุยกับน้องๆเขา บ้านเมืองของเราไม่ต้องมาหลบอยู่ ไม่ต้องมาใช้ไอ้ ไอ้อะไรล่ะกำแพงกั้นรอบทำเนียบ ไม่ต้องมาใช้ตู้คอนเทนเนอร์กั้นรอบทำเนียบ แล้วก็ลงไปอยู่รูไหนก็ไม่รู้ กล้าๆหน่อยเป็นชายชาติทหารฮะท่านนายก คุยกับเขาเถอะครับ เอายังไงว่าไปเพราะชีวิตเขาเนี่ย ท่านรู้ไหม สามปีที่เขาจบการศึกษามาเนี่ยปีละห้าแสนกว่าคนห้าแสนกว่าคนล้านกว่าคนเนี่ย มีสักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้งานทำ นอกนั้นตกงานหมดพ่อตกงานแม่ตกงานลูกตกงานหลานตกงาน ตกงานหมด ฉะนั้นถามว่าผมก็ต้องเห็นใจเพราะเขาออกมาประท้วงเพื่อให้รัฐบาลได้เห็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมบอก ผมเสียอีกพวกผมเสียอีกหรือพวกสสทั้งหลายผมยังจำคำเพื่อนรักผมผมคนหนึ่งสสธีรชัย พันธุมาศ ออกมาพูดกลางสภาผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ เพราะเขาไม่มีโอกาสที่จะไปยืนเยอะๆประท้วงแต่เขาก็ทำหน้าที่ในสภาของเขา ก็เป็นความภูมิใจของเพื่อน ผมเองก็ทำหน้าที่ของผมตรงนี้ ทำหน้าที่เพื่อชี้แนะทางสวรรค์ให้กับรัฐบาล ว่า บ้านเราควรจะปกครองในระบอบประชาธิปไตย อะไรที่อารมณ์อร่วยกันได้ ก็อารมณ์อร่วยกัน หันหน้าคุยกันเพื่อนำบ้านเมืองไปสู่ประชาธิปไตยสากล และก็มันจะได้ไม่เป็นโมเดลของเมียนมาไง พม่าบ้านแตกสลายขาดเราก็รู้สงครามกลางเมืองเราก็ไม่อยากจะทำ ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นและไม่อยากให้มันเกิดเหมือนกับกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ไอ้ม็อบนกหวีดอะไรเนี่ย มีล้มตายมีบาดเจ็บเยอะแยะบ้านเมืองพังพินาศเบื้องหลังจะเป็นยังไงท่านก็รู้กันอยู่ว่าใครทำเรื่องนี้ขึ้นมาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้มีการยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ด มันเป็นความช้ำใจที่ทำประเทศไทยถอยหลังยังไง ม็อบสามนิ้วเหมือนระเบิดเวลาอย่างที่ผมบอก มีหลายคนครับ หลายคนที่กำลังรอเข้าคุก ศาลให้ประกันมาแล้ว นะแต่เขาต้องทำหน้าที่อย่างแอมมี่เนี่ยแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นี่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเผาพระบรมฉายาลักษณ์นี่กลุ่มทะลุฟ้าเหมือนเมื่อวานเนี่ยกลุ่มทะลุฟ้านี่ก็โดนปล่อยเอ่อก็ปล่อยตัวชั่วคราวมีลุงปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลนี่คดีหนึ่งหนึ่งสอง ชินวัตรจันจันกระจ่างเจ้าใบ เจ้าบอยหลานหลานใบหลานใบนะก็รู้จักมักจีกันกับผมคดีหนึ่งหนึ่งสอง น้องไมาย ประภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลนี่คดีหนึ่งหนึ่งหกตอนชุมนุมที่หน้าสถานทูตเยอรมันและคดีหนึ่งหนึ่งสองที่แยกราชประสงค์มีครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์แกนนำขอนแก่นพอกันที นี่ก็คดีมาตราหนึ่งหนึ่งหก และก็ หนึ่งหนึ่งสองปราศัยหน้าสถานทูตเยอรมัน มีน้องเบญจาอาปัน แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโดนมาตราหนึ่งหนึ่งหกและก็หนึ่งหนึ่งสองที่สถานทูตเยอรมัน มีตีพะเยาน้องตีพะเยา หรือว่านางสาววรรณลีธรรมสัตยากลุ่มราษฎรเอ้ยกลุ่มราษฎรเอ้ยโดนคดีมหนึ่งหนึ่งสองปราศัยวงเวียนใหญ่เมื่อวันที่หกธันวา นี่คือการปล่อยตัวชั่วคราวเงื่อนไขห้ามทำผิดซ้ำและกำลังรอที่จะโดน โดนเข้าคุก โดนเข้าคุกคือจับแหลกและแจกคุกยังไงล่ะ บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เพื่อตัวเองทำผิด ทำผิดแล้วก็อาศัยบุคลากร ทางการแพทย์บังหน้าเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ออกกฎหมายนิรโทษให้ตัวเอง ตอนนี้ได้ข่าวว่าถอยแล้ว ถอยแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวที่ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าพยานปากเอกออกมารับสารภาพนี่ผูกมัดเลยครับ นายแพทย์นครเปรมศรีนี่เป็นผู้อำนวยการวัคซีนแห่งชาติ ท่านจำได้ไหมเมื่อสักสองอาทิตย์ออกมาขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถหาวัคซีนให้ทันต่อความต้องการของประชาชนได้ จึงทำให้ผู้เสียชีวิตกันครึ่งหมื่นค่อนหมื่น หลักฐานแม่งโคตรชัดเลยครับพี่น้อง หลักฐานแม่งโคตรชัดถ้าเรามาเทียบการรัฐบาลก่อน รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ประมาทเลินเล่อทุจริตจำนำข้าว แต่ไม่มีคนตาย แต่ตอนนี้มีคนตายแล้วตั้งครึ่งหมื่นนะค่อนหมื่น ค่อนหมื่นประมาทเลินเล่อไหม คนตายจะใกล้หมื่นศพเข้าไป คนป่วยคนติดเชื้อเกือบล้านคนนี่ก็ปาเข้าไปร่วมแปดแสนแล้วมั้ง เพราะวันหนึ่งมาตกเท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นกว่า สองหมื่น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 กว่าสองหมื่นกว่า นะหมื่นปลายปลายสองหมื่นต้นต้น สิบวันสองแสน แล้วเหลืออีกสองแสนก็ครบล้านนะ มันประเมินค่าไม่ได้เลยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา มันประเมินค่าไม่ได้เลย กู้เงินมานับล้านล้านบาทนะ ทั้งหลายทั้งปวงเงินกู้นี่ก็เป็นภาระกับประชาชน เรื่องต่างๆที่เป็นคือข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนในเรื่องการทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากอนามัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีน แล้วคนเขาถามว่าทำไมต้องยี่ห้อนี้ อุปกรณ์ทางการแพทย์โอ้โหแม่งปัญหามากมายมีเอกชนเข้ามาเกี่ยวข้อง พูดก็ยาวฮะ เล่ากันทั้งวันไม่จบ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรัฐบาลไม่เคยรับความจริงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเว้ยไม่เคยรับความจริง ไม่เคยรับความจริงไม่เคยขอโทษประชาชนไม่เคยออกมาแสดงความเสียใจ ขนาดการจัดสรรวัคซีนที่ได้มาฟรีเนี่ย นะได้มาฟรีเนี่ย ไอ้ไฟเซอร์เนี่ยขอบริจาคขอรับบริจาคจากสหรัฐอเมริกา หลายคนมองยังไม่โปร่งใสเลยที่นั่นได้น้อยที่นั่นได้มากบุรีรัมย์ได้เยอะไอ้นั่นทำไมจังหวัดนั้นใหญ่ทำไมได้น้อยบุคลากรทางการแพทย์คนอื่นไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่ปัญหาหลายเรื่องเรื่องเศรษฐกิจมาดูวันนี้สิ มันจะใกล้เวเนซุเอลาเข้าไปแล้วนะ เงินดอลลาร์สหรัฐ อ่อนไอ้เงินไทยเนี่ยมันอ่อนตัวลง ไม่ใช่แข็งตัว สามสิบ สามสิบเอ็ดบาทเวลานี้แม่งมาเข้าสามสิบสาม สามสิบสี่แล้ว สามสิบสาม หกห้า ผมดูเมื่อเช้าผมก็ตกใจซื้อ สามสิบสามจุดศูนย์หก ขาย สามสิบสามจุดหกห้า ใครจะเชื่อครับ แต่มันต้องเชื่อเพราะการบริหารที่เฮงซวยอย่างนี้ ใครจะเชื่อ อย่างเราเคยเป็นประประเทศที่นำหน้าที่สุดในอาเซียน เวลานี้เศรษฐกิจเวียดนามกำลังจะแซงสิงคโปร์นะผมจะบอกให้ เมื่อวานผมนั่งอ่านรายงานของธนาคาร ดี บี เอส คาดการณ์ว่าถ้าเวียดนามรักษาระดับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ หกเปอร์เซ็นต์ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เศรษฐกิจ ของเวียดนามแม่งจะแซงสิงคโปร์แน่นอน แต่ถ้าเราหันมามองไทยแล้ววะ พี่น้องทั้งหลายเศร้าครับหันมามองไทยเราหมดอะไรตายอยากไหนคุณบอกว่าไหนไหนสลิ่มไหนคุณพูดดิมึงพูดดิบอกว่าดีนักดีหนาดังนั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเศรษฐกิจเป็นยังไงนี่ไม่ใช่ผมออกมาพูด ธนาคาร ดี บี เอส นะเขาประเมินออกมาแล้ว ว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างโดดเด่นในเอเชียนครับ อัตราการขยายตัวเมื่อก่อนเนี่ยห้า หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มี เอฟ ดี ไอ เอฟ ดี ไอ คือเงินลงทุน มี เอฟ ดี ไอ คือมีเงินลงทุนไหลเข้ามาเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งไทยมีปัจจัยเกื้อหนุน ในการลงทุนมากมายก่ายกอง ตั้งแต่สมัยนาชาติป๋าเปรมก็ดีหรือสมัยคุณทักษิณอะไรก็ดีเนี่ย เงินไหลเข้ามา เอฟ ดี ไอ ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเพราะเรามีปัจจัยเกื้อหนุน เหนือกว่าทุกประเทศในอาเซียนครับ แม้กระทั่งเวียดนามแม่งยังตามตูดเราเลยเราจะเป็นเสือตัวที่ห้า เวียดนามมันยังตามตูดเราเลย แต่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่บิ๊กบังพลเอกสนธิยึดอำนาจจากทักษิณเนี่ย สิบปีประมาณสิบปีใช่ไหม สิบปีที่ผ่านมาความน่าดึงดูดของไทยแม่งก็แผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง ในช่วงผมจำได้ว่าในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยึดอำนาจตอนนั้นพลเอกสนธิยึดอำนาจ แล้วก็ปีเดียวพลเอกสุรยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายกร่างรัฐธรรมนูญมา นะคุณยิ่งลักษณ์ก็มาเป็นแล้วก็เกิด นะสงครามกลางเมืองกันโดยไอ้นกวงนกหวีดว่ากัน นะอ้างจำนำข้าวอ้างนู่นอ้างนี่สารพัด เสร็จแล้วก็ มีการวางแผนกันหรือยังไงก็ก็ก็รู้กันอยู่อะ จนปีห้าเจ็ดก็ยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยึดอำนาจ จากวันนั้นถึงวันนี้ แม่งสิบสาม สิบสี่ปีเข้าแล้ว จากเงินลงทุน เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้ามาเป็นหมื่นล้าน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่าน ท่านผู้ชมแฟนคลับที่เคารพ ซึ่งมากที่สุด มากที่สุดในอาเซียน จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่งเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดณบัดนี้ เงินทุนไหลเข้ามาแต่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไหลเข้ามาในประเทศไทยน้อยกว่าเวียดนามน้อยกว่าอินโดนีเซียน้อยกว่าฟิลิปปินส์น้อยกว่ามาเลเซียครับ ปีห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย เอฟ ดี ไอ หรือเงินทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าอย่างไงเขาบอกไทยมีความเหลื่อมล้ำในทางรายได้กำลังซื้อลดลงเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ไปไม่ถึงเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเพราะจัดเงาไง ผู้นำมันจัดเงา นโยบายภาครัฐไม่เอื้ออำนวยในการแข่งขัน ต่อไปครับท่านผู้ชมอย่าว่าแต่เวียดนามเลย ไทยจะแพ้แม้กระทั่งลาวสปป.ลาวไทยจะแพ้แม้กระทั่งประเทศกัมพูชา ผมทำนายไว้เลยไม่ต้องเอานักวิชาเกินวิชาการที่ไหนหรอกถ้ายังอยู่อย่างนี้ ถ้ายังมีคนชื่อประยุทธ์ เป็นผู้นำอย่างนี้ ท่านหลับตานึกวาดภาพผมไม่มีอคติอะไร ประยุทธ์พ้นตำแหน่งบุญรวีก็ไม่ได้เป็นนายกบุญรวีก็ไม่ได้ไปเสวยอำนาจอะไร ผมยังนั่งพูดอย่างนี้เพื่อยืนยันเพื่อเป็นปากเสียงพี่น้องประชาชน เพื่อสะท้อนความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ออกมาให้รัฐบาลได้รู้ ไม่มีเฟกนิวไม่มีเรื่องใส่ร้ายไม่มีเรื่องเรื่องส่วนตัวของท่าน ท่านออกไป ลาออกวันนี้พรุ่งนี้ผมจะไม่เอ่ยชื่อท่านอีกเลย ไม่เอ่ยชื่อท่านแต่วันนี้ท่าน เป็น Public People ท่านเป็นคนของประชาชน เป็นคนของประชาชนเพราะว่าท่านนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไงล่ะวะ ต้องยอมให้สื่อเขาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ปิดปากโดยออกพรกผลสุดท้ายก็โดนศาลแพ่งสอนมวยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ที่จะปิดปากพี่น้องประชาชนหรือ สื่อมวลชน เพราะ พวกเรามีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาและด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อส่วนรวมครับ ฉะนั้นการกระทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ คือผมก็สบายใจพี่น้องฟังก็สบายใจแต่สลิมฟังอาจจะเครียดคนแล้วแต่พวกมึงก็แล้วกันสลิมเอ้ย ขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์กันทุกวัน หนักบ้างเบาบ้าง นะเฮฮาสารพันบ้างเอาเรื่องลึกๆมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านจะได้รู้ลำดับความได้ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของท่านในวันข้างหน้า แม้โควิดมันจะหมดไปก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าครองชีพการหางานทำแต่โอกาสมันจะหมดมันยาก มันยากอาจจะลดลงบ้างอะไรลงบ้าง แต่การทำมาหากินจะฝืดเคืองขึ้นเพราะการบริหารรัฐบาลงานของรัฐบาลที่มัน มันมันมันหน่อมแนมอย่างนี้แหละครับ เอาละครับขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและชมโฆษณาอย่าว่ากันนะครับให้กำลังใจกันผมก็ให้กำลังใจพี่น้องทั้งหลายทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินเอาเองทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเองลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดา